สวัสดีครับพบกับเครื่องเสียงบ้านๆนะครับธนันศักดิ์ซาวนะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้เอาเครื่องเสียงไปลงงานขาวดำนะครับงานด่วนนะครับ งานนี้จะใช้รถตู้นะครับจะเปิดบนรถตู้นะครับเอาหัวเครื่องเครื่องปรุงนะครับขึ้นรถตู้แล้วก็เปิดบนรถเลยนะครับ อันนี้เดินทางมาถึงบ้านงานแล้วนะครับ อันนี้เป็นงานด่วนนะครับเขาเพิ่งแจ้งมานะครับ เรามาถึงบ้านงานก็จะเตรียมตัวนะครับ เอารถตู้เข้าประจำที่จอดที่เหมาะๆนะครับ อันนี้คือบ้านงานนะครับ ก็ขนของขึ้นรถตู้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็พวกลำโพงพวกอะไรต่างๆก็จะขึ้นรถกระบะนะครับอันนี้ก็เตรียมตัวเตรียม เดินสายเดินอะไรแล้วครับเดินระบบนะครับชุดนี้ใช้เป็นชุดสองคูณสองนะครับสองคูณสองและมอนิเตอร์สองใบนะครับ อันนี้ทีมงานกำลัง เตรียมติดไฟเต็นท์นะครับไฟเต็นท์ไฟทางนะครับ ก็ช่วยกันนะครับคนละแผนกนะครับ เครื่องเสียงก็ต่างหากนะครับ ไฟก็ต่างหากนะครับ ก็จะช่วยกันคนละหน้าที่นะครับ ใช้รถตู้เปิดก็จะสะดวกนะครับอากาศหนาวด้วยนะครับอากาศหนาวอากาศเย็นมากเลยครับ สิบกว่าองศาสิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบองศาประมาณนี้ครับอันนี้กำลังติดไฟทางนะครับทีมงานกำลังเดินสายไฟทางนะครับ ก็จะใช้เป็นมอนิเตอร์สองใบนะครับผมใช้มอนิเตอร์ตัวนี้เป็นสิบห้านิ้วนะครับมอนิเตอร์สิบห้านิ้วนะครับ ส่วนหัวเครื่องก็จะเปิดบนรถแบบนี้เลยนะครับง่ายๆสะดวกดีนะครับเก็บก็สะดวกขนย้ายก็สะดวกนะครับฝนก็ไม่ต้องกลัวนะครับ สะดวกสบายนะครับ ก็จะเปิดประมาณนี้นะครับต่อเสร็จก็จะเป็นการลองเครื่องนะครับ ลองเครื่องลองระบบนะครับ ก็จะนั่งเปิดอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็สะดวกนะครับแต่ก่อนผมจะใช้เป็นรถกระบะนะครับแต่เอาหลังคามาใส่แล้วก็มันก็ตอบตอบโจทย์ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเวลาฝนก็ ลมพัดเข้าได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ถือว่าจะดีกว่าเยอะนะครับและขนของได้เยอะด้วยไม่ต้องกลัวฝนด้วยนะครับ อันนี้ก็ถึงช่วงงานแล้วนะครับนี่ถึงช่วงพระสวดนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาให้ดูการทำงานนะครับเครื่องเสียงบ้านๆนะครับก็ พลิกแพลงนะครับพลิกแพลงเอาตามที่เราสะดวกที่สุดนะครับพลิกแพลงไปเรื่อยๆนะครับทำให้เราสะดวกสบายในการทำงานง่ายต่อการทำงานของเรานะครับ ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับให้พี่ๆเพื่อนพี่น้องชาวเครื่องเสียงรากหญ้าเรานะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ